คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าจะเป็นความยากไร้หรือความร่ำรวย ล้วนเป็นผลิตผลจากความคิดของคนเราทั้งนั้นครับ เพราะความคิดคือจุดกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง ถ้าคุณคิดว่าคุณล้มเหลว คุณก็จะล้มเหลว ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่กล้า คุณก็จะไม่กล้า ถ้าคุณคิดว่าคุณพ่ายแพ้ คุณก็จะพ่ายแพ้ ถ้าคุณคิดว่าตัวเองเหนือชั้น คุณก็จะเหนือชั้น ถ้าคุณคิดว่าคุณชนะ คุณก็จะชนะ และผู้ชนะที่แท้จริงคือ คนที่คิดว่าตัวเองทำได้ครับทุกคน สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story ครับ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเคยเป็นอย่างไรมาก่อน เมื่อได้เตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับเคล็ดลับแห่งความสำเร็จนี้ คุณก็จะสมปรารถนาทั้งชื่อเสียงเงินทองและความสุข วันนี้เรามีบทเรียนจากหนังสือคิดแล้วรวยมาฝากทุกคนครับ เป็นเรื่องของคนที่ร่ำรวยได้จากความคิดของเขาเอง เรามาดูกันครับว่า ความคิดทำให้เขารวยได้อย่างไร หลายปีก่อน เอ็ดวิน ซีบาน ได้ค้นพบวิธีการคิดแล้วรวย การค้นพบของเขาไม่ได้มาแค่ครั้งเดียว แต่ได้มาทีละเล็กละน้อย มันเริ่มต้นจากปณิธานอันแรงกล้า ที่อยากจะร่วมทำธุรกิจกับโทมัส เอดิสันผู้ยิ่งใหญ่ เขาจึงตั้งปณิธานเอาไว้ครับ ปณิธานของบานมีลักษณะพิเศษคือความชัดเจน เขาต้องการจะทำงานกับเอดิสัน ไม่ใช่ทำงานให้เอดิสันครับ เมื่อปณิธานและความคิดแวบเข้ามาในจิตใจของเขา แต่เขายังไม่สามารถที่จะทำตามความคิดนั้นได้ เพราะตัวเขาเองไม่ได้รู้จักเอดิสันเป็นการส่วนตัว และเขาก็ไม่มีเงินแม้จะซื้อตั๋วรถไฟไปบริษัทของเอดิสัน แต่ทุกคนครับ อุปสรรคเหล่านี้อาจทำให้คนส่วนใหญ่ท้อถอยครับ แต่มันไม่ใช่สำหรับบาน เพราะปณิธานของเขาต่างจากคนธรรมดาทั่วไป ในที่สุด เขาก็ได้เข้าไปแนะนำตัวเองที่บริษัทของเอดิสัน เขาประกาศว่าเขามาเพื่อจะร่วมธุรกิจกับเอดิสันยอดนักประดิษฐ์ เอดิสันมองดูคนที่อยู่ตรงหน้าซึ่งมีลักษณะเหมือนคนจรจัด แต่ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่เอดิสันมองเห็นนั้น มันมีบางสิ่งที่แสดงออกบนใบหน้าว่า เขามุ่งมั่นที่จะมาเอาสิ่งที่ตามหา เมื่อคนเรามีปณิธานที่มุ่งมั่น ย่อมยินดีที่จะเดิมพันทั้งชีวิต เพื่อจะให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ และเอดิสันก็ได้ให้โอกาสที่บานร้องขอ สาเหตุที่เอดิสันรับเขาเข้าทำงานก็เพราะเห็นความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในตัวของบาน เอดิสันจึงให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ตัวเอง ในตอนแรก บานยังไม่ได้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับเอดิสัน เขาเป็นเพียงแค่คนที่ได้รับโอกาสในการทำงานร่วมกับเอดิสันเท่านั้น หลายเดือนผ่านไป แม้ยังไม่มีสิ่งใดใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่เขาก็ยังมุ่งมั่นกับปณิธานที่จะร่วมธุรกิจกับเอดิสันให้ได้ นักจิตวิทยากล่าวไว้ว่า เมื่อเราพร้อมสำหรับสิ่งใด สิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นมาเอง เขามุ่งมั่นและเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา และเขาก็จะรอจนกว่าจะได้ในสิ่งที่เขาแสวงหา เขาพูดกับตัวเองเสมอว่า เขามาที่นี่เพื่อร่วมธุรกิจกับเอดิสัน และเขาก็ต้องไปให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ แม้ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตก็ตาม ในที่สุด ความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของเขาได้ช่วยขจัดอุปสรรคและได้นำโอกาสที่เขาแสวงหามาให้ โอกาสที่เข้ามาหาเขานั้นมีลักษณะพิเศษ คือแกล้งบิดเบือนให้ดูเหมือนโชคร้าย แต่ถึงมันจะเข้ามาในรูปแบบไหน เขาก็จะไม่ยอมพลาดโอกาสสำคัญไปอย่างแน่นอน ในช่วงนั้น เอดิสันได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ใหม่ขึ้นมาอย่างหนึ่ง มันคือเครื่องพิมพ์ดีดแบบใหม่ แต่พนักงานขายของเอดิสันกลับมีความเชื่อว่ามันคงขายไม่ดี จึงทำให้พนักงานขายขาดความกระตือรือร้น ในขณะนั้นเอง บานก็เริ่มมองเห็นโอกาสของเขา เขารู้ว่าเครื่องพิมพ์ดีดนี้สามารถขายได้แน่นอน เขาจึงไปบอกกับเอดิสัน และเอดิสันก็ให้โอกาสกับเขา บานขายเครื่องพิมพ์ดีดได้และเขาก็ขายดีด้วย ความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาได้ปรากฏต่อหน้าเอดิสันแล้ว เอดิสันยอมเซ็นสัญญาให้เขาเป็นตัวแทนจำหน่าย และให้เขาทำการตลาดทั่วประเทศด้วย การร่วมธุรกิจครั้งนี้ทำให้บานรวยขึ้น และมันก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เขาคิดแล้วรวยได้จริงๆ ทุกคนครับ สิ่งใดก็ตามที่มนุษย์คิดและเชื่อสิ่งนั้นย่อมสำเร็จแน่นอนครับ จุดเริ่มต้นของบานที่ได้ไปพบกับเอดิสันที่บริษัท ภายนอกเขาอาจเหมือนคนจรจัด แต่ภายในหัวใจเขายิ่งใหญ่กว่าพระราชา จิตใจของเขาจดจ่ออยู่กับงานที่จะได้ทำ เขาเห็นภาพตัวเองยืนอยู่ต่อหน้าเอดิสัน ได้ยินเสียงตัวเองกำลังพูดคุยกับเอดิสัน ปณิธานของบานไม่ใช่ความหวัง ไม่ใช่ความปรารถนา แต่มันคือปณิธานอันแรงกล้าซึ่งอยู่เหนือทุกสิ่ง ไม่กี่ปีหลังจากนั้น บานได้ยืนอยู่เบื้องหน้าเอดิสันอีกครั้ง ในที่ที่เขาพบเอดิสันเป็นครั้งแรก แต่ครั้งนี้ความใฝ่ฝันในชีวิตของเขาได้กลายเป็นจริงแล้ว ปณิธานของเขาสัมฤทธิ์ผลแล้ว เขาได้ร่วมทำธุรกิจกับเอดิสันแล้ว ทุกคนครับ บาร์นประสบความสำเร็จได้ก็เพราะเขารู้จักที่จะเลือกเป้าหมาย ทุ่มเทพลังกายพลังใจ ทุ่มเทความพยายาม และทุ่มเททุกสิ่งที่เขามีเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เขาต้องใช้เวลาถึง 5 ปี กว่าจะได้ในสิ่งที่แสวงหา เขาคิดอยู่ทุกวินาทีนับตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปทำงานว่า ตัวเขาเองคือหุ้นส่วนของเอดิสัน การที่เราอยากจะได้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น แตกต่างจากการเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะได้รับสิ่งนั้นมา ไม่มีใครพร้อมสำหรับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนกว่าเขาจะเชื่อในศักยภาพของตัวเองเสียก่อน ไม่เพียงแต่หวังหรือต้องการเท่านั้น แต่ต้องมีความเชื่อในจิตใจด้วย การเปิดใจสำคัญมากสำหรับความเชื่อ การที่เราใจแคบนั้นจะทำให้เราไม่เกิดศรัทธา ไม่เกิดแรงกระตุ้นและไม่เกิดความเชื่อ ทุกคนครับ จงจำไว้ว่า การที่เราพยายามหวังสูงเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย การที่เราพยายามหวังสูงเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนั้น ดีกว่าการที่จะต้องพยายามยอมรับความทุกข์ยากและความยากไร้ครับ เพราะฉะนั้นครับทุกคนจงมั่นใจในตัวเองครับ อย่าลังเล อย่าเพิกเฉย จงกล้าตัดสินใจที่จะผลักดันชีวิตตัวเองเพื่อไขว่คว้าสิ่งที่ต้องการ จงจำเอาไว้ว่า ความมั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริงไม่สามารถวัดได้จากสิ่งที่เรามี แต่มันสามารถวัดได้จากสิ่งที่เราเป็นครับ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ขอให้ทุกคนร่ำรวยและประสบความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณหนังสือดีๆ Think and Grow Rich คิดแล้วรวย ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์ดีๆครับ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากจริงๆ แล้วพบกันใหม่ครับทุกคน